ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องส่องเลข Channel ครับมาติดตามแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16ตุลาคม2565ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จัดทำคลิปเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับมาส่องกันเลยครับแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16ตุลาคม2565จากสำนักจารย์บอสสายมูครับให้แนวทางเด็ดๆแต่ละตัวเลขมาดังนี้ครับ3ตัว779 109เม็ดเดียว36 136จับคู่70 79 01 09 19ย้ำ779 109เม็ดเดียว36 136จับคู่70 79 01 09และ19นี่คือแนวทางจากสำนักจารย์บอสสายมูนะครับและมีอีก อย่างหนึ่งนะครับก็คือเลขธูปเป็นเลขธูปพิธีขอโชคลาภของสำนักจารย์บอสสายมูนะครับก็ได้ออกมาเป็น197 9เท่ากับ6แล้วก็จะมีเลขชุดมาเป็น197 167 16 19 67 97 17นี่คือแนวทางจากสำนักจารย์บอสสายมูหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16ตุลาคม2565ครับ สนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เท่านั้นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆนะครับมีอีกหลายสำนักครับสวัสดีครับ